สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อาลัย ครีเอทีฟระดับโลก ช็อกกอล์ฟ นันทวัฒน์ ครีเอทีฟดัง ตกลานจอดรถดับสลด วันนี้ หก ธันวาคม หกสี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ห้วยขวาง รับแจ้งเหตุชายกระโดดที่สูงเสียชีวิต บริเวณด้านหลังอาคารฟอร์จูนทาวน์ ถนนรัชดาภิเษก แขวงและเขตดินแดง จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานและอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู ที่เกิดเหตุด้านหลังอาคารพบศพ นายนันทวัฒน์หรือกอล์ฟ ครีเอทีฟชื่อดังอายุ สี่สิบเอ็ด ปีสภาพศพนอนคว่ำหน้ามีบาดแผลที่ศีรษะ ร่างกายแขนขาหักผิดรูป จากการสอบสวนทราบว่านายนันทวัฒน์ตกลงมาจากลานจอดรถบริเวณชั้นที่แปด เจ้าหน้าที่จึงขึ้นไปตรวจสอบที่ชั้นแปดพบรองเท้าแตะหนังสีดำ วางอยู่ที่พื้นข้างกำแพงกั้นตรงจุดที่ตก เบื้องต้นเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง คาดว่าผู้ตายน่าจะเครียดโรคซึมเศร้ากำเริบ จึงกระโดดลงมาจบชีวิต ซึ่งกอล์ฟเองก็ได้เปิดเผยเรื่องนี้ในสื่อต่างๆเกี่ยวกับการต่อสู้กับโรคซึมเศร้า เส้นทางชีวิตในวงการโฆษณาของกอล์ฟนั้นเริ่มตั้งแต่ครั้งยังเป็นนักศึกษาเริ่มต้นจากการได้รับคัดเลือกเข้าร่วมเวิร์กช็อปในโครงการ บี เอ ดี Bangkok Art Director Association จากผู้สมัครทั่วประเทศ เมื่อเรียนจบได้ร่วมงานกับบริษัทโฆษณา Saatchi and Saatchi ประเทศไทย และก้าวเข้าสู่สังเวียนคนโฆษณาคว้ารางวัลจากเวทีชั้นนำระดับโลกมาอย่างโชกโชน ไม่ว่าจะเป็น Cannes Lions Clio Adface Adman และอีกหลายรางวัลทางด้านโฆษณา อีกทั้งยังเป็น ซี อี โอ ของบริษัท นวิน คอนซัลแทนท์ ซึ่งเรียกได้ว่าผลงานของกอล์ฟเป็นแรงบันดาลใจให้นักศึกษาในแวดวงโฆษณาหรือครีเอทีฟหลายคนเลยก็ว่าได้ และจากเหตุสลดดังกล่าวเหล่าพี่น้องในวงการโฆษณาและครีเอทีฟก็ได้เข้ามาแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมากกับการจากไปของกอล์ฟ นันทวัฒน์ โดยก่อนเสียชีวิตได้โพสต์สุดท้ายทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว เป็นคำสอนของท่านพุทธทาสภิกขุว่า เราต้องไม่ดับทุกข์ที่วัด ที่ป่า ที่บ้าน ที่ภูเขา ต้องดับทุกข์ที่เหตุของความทุกข์นั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ